กัญชามีความมหัศจรรย์อย่างไร เอาไปรักษาอะไรได้บ้าง เรามีพื้นที่ขนาดเล็กๆเราจะปลูกกัญชาอย่างไร แน่นอนครับ หกถึงแปด นะครับพฤษภาคมนะครับทั้งสามวันมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่ทุกวันนะครับเริ่มต้นเลยวันแรกเนี่ยเป็นพิธีเปิดแน่ตอนช่วงเช้านะครับช่วงบ่ายช่วงบ่ายจะมีพบกับ ปรมาจารย์ของกัญชาที่เรารู้จักกันดีคืออาจารย์เดชา นะครับก็ได้พูดนะว่า กัญชามีความมหัศจรรย์อย่างไร เอาไปรักษาอะไรได้บ้างดูแลอาการอะไรได้บ้าง ส่วนวันที่สองเนี่ยไฮไลท์จะเป็นของภาคการกึ่งกึ่งเป็น เศรษฐกิจสร้างรายได้นะครับสร้างงานสร้างรายได้เช่นเราจะปลูกเราเป็นคนเล็กๆเรามีพื้นที่ขนาดเล็กๆเราจะปลูกกัญชาอย่างไรนะครับหนึ่งนอกจากดูแลตัวเองแล้วดูแลสุขภาพตัวเองแล้วเอ๊ะแล้วเราสามารถที่จะสร้างรายได้เข้ามาเพิ่มเติมจากจากที่เรามีงานประจำอยู่แล้วได้อย่างไรนะครับอันนี้เป็นคำตอบว่าจะปลูกยังไงเตรียมอย่างไรนะครับอันที่สามก็คือเรื่องของวันที่วันที่สุดท้ายคือวันที่แปดพฤษภาก็จะเป็นลักษณะของกัญชาที่ใช้ในวงการแพทย์ณปัจจุบันนะครับว่าประโยชน์ของกัญชาจริงๆนั้นในวงการแพทย์เราใช้อะไรได้บ้างรักษาโรคอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็มีไปมีการกัญชาในแพทย์แผนไทยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสูตรตำรับของแพทย์แผนไทยเราเรามีเยอะมากเขานะเขาเรียกว่าเข้าเข้ากัญชานะครับเพราะฉะนั้นสมุนไพรเข้ากัญชาเราเจอเราปัจจุบันใช้อยู่นะครับ นะเช่นสุขสายญาตินะครับที่เราใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นในไฮไลท์ในแต่ละวันเนี่ยนะครับมันมีประเด็นที่มีความน่าสนใจทุกๆวันนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราต้องต้องการอยากรู้อะไรและอยากจะใช้ประโยชน์อะไรนะครับอย่าอย่าพูดคำว่าคงคงไม่ได้แจกนะครับแต่ว่ามันเป็นวิธีการรักษานะครับผมยกตัวอย่างเช่นว่า ถ้าเรามีอาการอะไรที่ไม่ดีนะครับเช่น นอนไม่หลับนะครับหรือมีปัญหาโรคบางโรคนะครับเราก็เข้าไปปรึกษาก่อนนะครับเรามีคลินิกกัญชาทางการแพทย์อยู่แบ่งออกเป็นสองประเภทคลินิกกัญชาทางการแพทย์แบบแผนปัจจุบันนะครับแล้วก็คลินิกกัญชาทางการแพทย์แบบแพทย์แผนไทยนะครับทีนี้น้ำมันที่เราเอามาเนี่ยเราขอจากอาจารย์เดชามาได้ สามพัน ขวดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านได้รับคำปรึกษาแล้วนะครับแล้วทางแพทย์นะครับเห็นว่าเหมาะสมในการใช้น้ำมันกัญชาเราก็จะจ่ายน้ำมันกัญชาให้ท่านไปไปไปลองใช้ดูก่อนแล้วถ้าเกิดใช้แล้วดีนะครับอาการต่างๆดีขึ้นเรามีคลินิกกัญชาตามโรงพยาบาลต่างๆอยู่แล้วท่านสามารถไปสอบสอบถามนะครับในการที่จะรับรับรักษาต่อได้ครับนอกจากบูธเนี่ยบูธแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับประเภทที่หนึ่งคือบูธทางวิชาการแน่นอนต้องมีองค์ความรู้ทางด้านกฎหมายทางทางเรื่องของสารต่างๆที่อยู่ในกัญชาในประโยชน์ของกัญชานะครับอันนี้เชิงวิชาการมีทั้งหมดสิบสามบูธนะครับ อีกหกสิบสี่บูธเป็นบูธเรียกว่า สถานประกอบการแล้วกันนะครับมามาเอาผลิตภัณฑ์ต่างๆมาโชว์และมีการจำหน่าย บูธต่างๆที่เป็นสถานประกอบการหรือหรือสิ่งที่เอาเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยถูกกฎหมายทั้งหมดนะครับนะฮะไม่มีเอามาแบบผิดกฎหมายนะครับแล้วก็ได้การได้รับการรับรองมีมีเครื่องหมายเรียบร้อยหมดนะครับครับทีนี้ครับออพอหลังจากวันที่เก้ามิถุนายนเนี่ยนะครับเขาเรียกปลดล็อกจากกัญชาเป็นเป็นยาเสพติดนะครับแต่ในระบบของการจัดการที่เราจะมาไปปลูกได้อย่างไรทำอย่างไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันจะมีกฎกระทรวงออกมาแต่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ก็สามารถเป็นที่ปรึกษาได้สามารถมาปรึกษาได้แต่ทีมของอาจารย์เครือข่ายต่างๆนะครับก็เป็นที่ปรึกษาได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจารย์ธีระนะครับก็อย่างที่ที่พูดให้ฟังว่า ท่านสามารถเป็นที่ปรึกษาได้หลายๆเรื่องเลยไม่ว่าจะเชิงกฎหมายไม่ว่าจะเชิงของการปลูกนะครับการนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับเพราะฉะนั้นรอวันที่เก้ามิถุนาแล้วก็ดูความชัดเจนของกฎกระทรวงต่างๆที่จะออกมารองรับว่าเขาให้ทำอะไรได้บ้างอะไรบ้างที่ทำไม่ได้อะไรบ้างที่ทำได้อันนี้ก็จะทราบผลแล้วนะครับ